วันนี้เราไปดูการทดสอบเทคโนโลยีการผลิตถั่วลิสงในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีกันนะคะ พื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนี้มีแหล่งปลูกถั่วลิสงที่สำคัญก็คือเขาจะปลูกถั่วลิสงหลังจากเก็บเกี่ยวข้าว พันธุ์ถั่วลิสงที่เขานิยมปลูกก็คือพันธุ์ขอนแก่น หรือบางท่านจะชอบเรียกว่าพันธุ์ขอนแก่นแดงนะคะ งานทดสอบครั้งนี้เขาเปรียบเทียบสองกรรมวิธีให้เห็นนะคะ ก็คือวิธีการของเกษตรกรกับวิธีการทดสอบนะคะ วิธีของเกษตรกรก็คือเขาจะใส่ปุ๋ยสองรอบนะคะ ในช่วง สิบห้า วันหลังจากปลูก และช่วงออกดอกและแทงเข็มนะคะ สำหรับปุ๋ยที่ใส่ก็จะเป็นสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หรือ สิบห้า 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 หรือ สิบหก แปด แปด นะคะ อัตราตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ไปจนถึง ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนรอบสองเขาจะใส่ลดลงมาหน่อยอยู่ที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ สรุปแล้วนะคะ วิธีการของเกษตรกรเนี่ยจะใส่ปุ๋ยตั้งแต่ สี่สิบ ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียว ส่วนวิธีการทดสอบจะมีการคลุกสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อราก่อนปลูก หลังจากนั้นคลุกไลโซเบียม และก็ใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน นั่นก็คือจะต้องตรวจสอบดิน แล้วก็ จัดปุ๋ยให้เหมาะสมกับค่าวิเคราะห์ดิน และหลังจากนั้นเขาก็จะมีการใช้ยิปซัมโรยในระยะการออกดอกนะคะ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันกับวิธีการของเกษตรกร พันธุ์ที่นำเข้าไปทดสอบก็คือขอนแก่น แปดสิบสี่ขีดแปด นะคะ เปรียบเทียบกับพันธุ์เดิมของเกษตรกรที่ชอบปลูกพันธุ์ขอนแก่น หลังจากการทดสอบนะคะ เกษตรกรได้ประเมินแล้วเขาก็พบว่าเขาชอบพันธุ์ขอนแก่นมากกว่านะคะ จึงถือว่าพันธุ์ขอนแก่นเป็นพันธุ์ที่เหมาะสมกับเกษตรกรในแหล่งปลูก ในสภาพพื้นที่ ในสภาพนิเวศเกษตรในแหล่งนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ความนิยมของเกษตรกรนะคะ พันธุ์ขอนแก่น แปดสิบสี่ขีดแปด ก็จึงไม่ได้รับความนิยมเท่ากับพันธุ์ขอนแก่น ซึ่งเป็นพันธุ์เดิมที่เกษตรกรเคยปลูกอยู่แล้ว เราก็เลยเปรียบเทียบเฉพาะเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ เรื่องของพันธุ์ก็ถือว่าตกไป เขาชอบพันธุ์ขอนแก่นมากกว่านะคะ เกษตรกรแถบนี้เขาจะมีการแช่เมล็ดพันธุ์ก่อนที่จะนำไปปลูก นั่นก็คือเมล็ดสีแดงที่ท่านเห็นก็คือเพิ่งแกะออกจากเปลือกนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะแช่จนมีตุ่มเล็กๆแบบนี้นะคะ น่าจะสักสิบกว่าชั่วโมงถึงยี่สิบถึงว่าอาจจะหนึ่งคืนนะคะ แช่เสร็จแล้วเขาก็ถึงจะเอามาคลุกกับ สารเคมี หลังจากนั้นคลุกไลโซเบียม แล้วก็นำไปปลูกทันทีนะคะ เขาก็จะชอบการแช่นะคะ การแช่เมล็ดเนี่ยก็จะดีในกรณีที่เป็นเมล็ดใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นเมล็ดเก่าเนี่ยการแช่จะไม่มีผลทำให้เกิดความงอกเร็วหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ยิ่งจะทำให้เมล็ดอ่อนแอนะคะ แต่เป็นเมล็ดใหม่นี่ก็จะดีนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นได้ เกษตรกรแหล่งปลูกนี้อยู่ในพื้นที่ ตำบลประสุก อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ให้ท่านสังเกตดูนะคะ เกษตรกรที่ร่วมงานทดสอบ เขาจะมีการปลูกถั่วลิสงแบบที่ว่าไม่มีการยกร่องเลยนะคะ ก็จะปลูกแบบนี้เลย เป็นแบบ จะไม่เห็นร่องปลูกเลย เขาจะปลูกแบบ ไม่มีร่องปลูกไม่ยกร่องนะคะ ไม่มีการให้น้ำเลย ก็คืออาศัยเฉพาะความชื้นในดิน เนื่องจากพื้นที่แหล่งนี้ น้ำใต้ดินเขาอยู่ตื้นนะคะ ก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะคะ เขาปลูกถั่วลิสงอายุสั้น ก็จะช่วยได้ดีมาก โดยจุดเด่นก็คือจะสังเกตว่าดินเขาจะดีมาก แล้วเขาจะมีการเตรียมดินที่ดีมาก เตรียมดินละเอียดดี แล้วก็ไม่ต้องมีการให้น้ำเลย แล้วก็น้ำใต้ดินตื้นทำให้เขาลดต้นทุนเรื่องของพวกนี้ได้เยอะนะคะ เรื่องของการให้น้ำ แต่ว่าเขาก็จะมีจุดอ่อนหลายด้านเหมือนกันนะคะ เราจะได้เล่าให้ฟังนะคะ ในเรื่องของการทดสอบในพื้นที่แห่งนี้นะคะ เกษตรกร ที่ร่วมงานทดสอบกับเรา สิบ รายนะคะ ในจังหวัดสิงห์บุรี เราจะมาพบกันในคลิปหน้านะคะ ว่าผลการทดสอบเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณทีมงานจากสวพ.อุทัยธานีนะคะ คุณสมบัติบวรเมธี คุณเรนูบุญผาสุข และทีมงานนักวิจัยของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุทัยธานี ภายใต้สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ห้า กรมวิชาการเกษตร